รถกำลังเกี่ยวข้าวค่ะ อากาศร้อนมากเลยวันนี้ เราก็ยืนในร่มถ่ายรูปถ่ายคลิปค่ะ อากาศร้อนมากๆ
ได้
ข้าวล้มก็จะเกี่ยวช้านิดนึงค่ะ รถเดินช้า ถ้าข้าวไม่ล้มนี่รถเขาจะเดินเร็วกว่านี้ค่ะ ตอนนี้ข้าวล้มเขาก็เลยเดินช้าๆค่ะ เพราะว่าถ้าเดินเร็วมันจะเหยียบข้าวได้ค่ะ ข้าวกอขอนะคะ ข้าวเบา บางคนก็เรียกว่าข้าวเบา บางคนก็เรียกว่าข้าวกอขอค่ะ เสียงรถดังมาก ดังมากๆเลย
เหนื่อยรู้เหรอ
นี่จะเห็นว่ารถเดินช้ามาก ช้ามากๆ เพราะว่า ข้าวเขาล้มค่ะ เขาเลยต้องเกี่ยวแบบช้าๆ เพื่อให้ใบที่ใช้เกี่ยวต้นข้าวเข้ามานะคะ จะได้เกี่ยวข้าวได้หมดค่ะ แต่ก็มีหลงเหลือบ้างแหละ